หาแม่เร็วมา
ข้ามสะพาน
ข้ามมาข้ามมาครับข้ามมาครับ ครับผมครับเอามามาเร็วๆมามามา ข้ามมามา หาแม่เร็วๆนั่นแหละมาลูกมา นี่มาเก่ง เร็วๆลูกมาเก่ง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 มามาเร็วๆมา มา มาเร็วๆเก่งเร็ว มามา มาเก่งครับเก่ง มาเร็วๆมาไม่ตกลูกไม่ตกมาหาแม่ หามเลยกลัวเถอะเนาะ มามาหาแม่เร็วๆลงนี่มาตรงนี้สะพานไม่ใช่ ข้ามมาตรงไม้เนี่ย เร็วมา เห็นไหมพ่อมาแล้วน่ะมาข้ามมาทีนี้ข้ามมา ครับผมเก่ง เก่งยังเลยลูกมามาเร็วๆมาข้ามมาข้ามมา มาลูกมา มาลูกมา มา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  มาลูกมา ครับมาเร็วๆมาเร็วๆอีกนิดเดียวมาลูกมา มา มาลูกมาอู้อู้ มามาลูกมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเอ้ยอย่ามองตรงนั้นมองมาข้างหน้า มาลูกมาเก่งครับเก่งเก่งเก่ง เก่งลูกเก่งเก่ง